มาตะอายมาแอวเมืองลับแล มาตะนามาแอวเมืองในฝัน เมืองลับ
ลับแลเป็นเมืองโบราณในสมัยสุโขทัยตามหลักฐานศิลาจารึกหลักที่ 319 ที่ขุดได้ที่วัดเจดีย์คีรีวิหารอำเภอลับแลซึ่งกล่าวว่า เจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นเมื่อสมัยพระยาลิไทยครองเมืองสุโขทัยได้7 ปีในชุมชนลับแลประกอบไปด้วย3ชาติพันธุ์ได้แก่ ชาติพันธุ์ไทยยวนซึ่งอพยพมาจากเชียงแสนตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ชาติพันธุ์ไทยพวนที่ถูกกวาดต้อนเข้ามาในสมัยรัชกาลที่3ดังเช่น หลวงพ่อน้อยวัดป่ายาง อดีตพระอุปัชฌาย์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือก็เป็นชาวไทยพวน และชาติพันธุ์เชื้อสายจีนซึ่งอาศัยอยู่ในย่านการค้าชาวจีน บริเวณชุมชนตลาดลับแลรวมถึงพระศรีพนมมาศผู้ว่าราชการเมืองลับแลและเกษตรมณฑลพิษณุโลกปูชนียบุคคลที่ชาวลับแลให้ความเคารพนับถือ ในฐานะผู้สร้างคุณูปการแก่เมืองลับแลอย่างอเนกอนันต์
สวัสดีครับผมนายเจษฎาสรุจิสุทธิ์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลศรีพนมมาศนะครับวันนี้จะพามาชมเมืองลับแลนะครับพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ ในเขตของเทศบาลตำบลศรีพนมมาศซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วก็คือจุดศูนย์กลางของเมืองลับแลนั่นเองนะครับต้องเรียนให้ทราบว่าเมืองลับแลเป็นเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งนะครับซึ่งมีประวัติอันยาวนานนะครับทางประวัติศาสตร์นะครับซึ่งความเป็นเมืองเก่าแก่นั้นเราได้มีการสร้าง ทำให้เกิดวัฒนธรรมต่างๆเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในขณะที่ผม ดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีนะครับก็เลยมีการจัดทำโครงการ สร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นโดยการนำสิ่งดีๆต่างๆในอดีตของเมืองลับแลในด้านเกี่ยวกับทางวัฒนธรรมนะครับเอาออกมาอนุรักษ์นะให้พ่อแม่พี่น้องหรือเยาวชนรุ่นหลังได้มีการอนุรักษ์กันขึ้นนะครับ
ด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่กล่าวมา ทำให้ลับแล เป็นเมืองโบราณที่มีวิถีชีวิต อันเป็นเอกลักษณ์ และยังคงรักษาอัตลักษณ์ของตนไว้ได้อย่างเข้มแข็งกลายเป็นจุดดึงดูดสิ่งที่โดดเด่นในแต่ละด้าน รวมไว้ในเมืองลับแล ผู้มาเยือนเมืองลับแลจะได้สัมผัสกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้วยการปั่นจักรยานชมนาข้าวนาหอมซึ่งเป็นอาชีพหลักของชุมชนและชมอาชีพเสริมอย่างการถักไม้กวาดและการผลิตผักกาดดอง ชมเฮือนลับแล เรือนพื้นถิ่นของเมืองลับแลได้แก่บ้านน้อยปี เรือนแถวโบราณ 120 ปี ชิมอาหารจากวัฒนธรรมไทยพวนหรือล้านช้างอย่างข้าวแคบอาหารพื้นเมืองที่ทำกันแทบทุกหลังคาเรือนบนถนนเขาน้ำตกจนได้รับการขนานนามว่าถนนข้าวแคบ ซึ่งปัจจุบันได้พัฒนาเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอย่างข้าวพันผัก มีพันและยังมีของทอดสไตล์ชาวจีนให้ชิมที่ร้านเจนี ร้านขายของทอดเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า 30 ปีในถนนของกิน เมนูขึ้นชื่อได้แก่ กระบองทอด คือหน่อไม้ยัดไส้หมูสับ ทอดในน้ำมันร้อนๆเหลืองกรอบน่ารับประทาน นอกจากนี้ ด้วยสภาพภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นเทือกเขาสูงและมีความอุดมสมบูรณ์ทำให้เป็นแหล่งปลูกผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์ ทั้งลังสาดลองกองมังคุดและทุเรียนจนได้ชื่อว่าเป็นภูเขากินได้ อีกหนึ่งวัฒนธรรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของชาวลับแล คือการทอผ้า กล่าวกันว่า สาวลับแลทอผ้าเป็นทุกคนและนุ่งซิ่นกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ จนปัจจุบันผ้าซิ่นตีนจกของลับแล ก็ยังคงมีชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถชมผ้าตีนจกลวดลายโบราณและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้ในชุมชน โดยศิลปะการทอผ้า ยังได้มีการนำไปผลิตเป็นของใช้อื่นๆได้แก่ ย่ามและหมอนเป็นต้น การเป็นชุมชนที่มีความผสมผสานทางวัฒนธรรมทำให้เมืองลับแลมีภาษาความเชื่อประเพณีและพิธีกรรมที่มีความหลากหลายณวันนี้ ลับแลยังคงมนต์เสน่ห์แห่งเมืองในขุนเขา เพราะที่แห่งนี้ คือแผ่นดินอันเงียบสงบ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำ ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส ลูกหลานรักถิ่นฐานบ้านเกิด เป็นเมืองแห่งศีลธรรม และสัจวาจา มีอารยธรรมยั่งยืน และแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ที่รอให้ผู้คนเข้าไปค้นหา
มาตะอายมาแอวเมืองลับแล มาตะนามาแอวเมืองในฝัน เมืองลับแลเฮานี้มีสารพัน หากอายหันอาจบ่อยากจากลับแล